สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม TERRARIA เป็น part ที่สองแล้ว ซึ่งเป้าหมายในวิดีโอนี้เนี่ยก็คือการฆ่า Eye of Cthulhu มันเป็นบอสในเกมช่วงต้นเกมนะครับ แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงเนี่ยก็ไปชมกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมฟาร์มคลิปแรกไปแล้วเนี่ย ผมก็ได้ไปฟาร์มหลังไมค์มาเพิ่มอีกนะครับ ชุดเกราะที่ผมใส่ตอนนี้ก็จะเป็นชุดเกราะ silver นะครับ accessory ที่ผมใช้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ การที่เราจะสู้บอสได้เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ไปหา hook มาใช้ก่อนนะครับ โดย hook ที่ผมแนะนำให้หาในช่วงต้นเกมเนี่ยก็คือ hook amethyst นะครับ เพราะว่ามันหาง่ายและใช้ได้ดีเลยแหละ การที่จะ craft hook นี้เนี่ยต้องใช้ amethyst ทั้งหมด สิบห้า ก้อนนะครับ งั้นผมขอตัวไปหาก่อนนะครับ ในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ amethyst มาพอแล้วนะครับ สิ่งสำคัญต่อไปที่ทุกคนควรจะทำในการเตรียมตัวสู้บอสเนี่ยก็คือการสร้าง arena นะครับ เพราะว่า arena เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าทุกคนควรจะทำจริงๆ งั้นเราก็ข้ามไปดูตอนที่ผมสร้างเสร็จกันเลยนะครับ เอาละทุกคน arena ผมก็เสร็จแล้วนะครับ จริงๆทุกคนควรจะสร้างใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่าผมขี้เกียจก็เลยทำแค่นี้นะ และในตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่เขตป่าคริมสันนะครับ คุณผู้ชมก็คงจะสงสัยว่าผมมาที่นี่ทำไม นั่นก็เป็นเพราะว่าการที่จะ craft ที่เรียกบอสตาได้เนี่ย มันต้องใช้ Crimson Altar ในการ craft เท่านั้น คุณไม่สามารถใช้โต๊ะ craft ธรรมดาในการ craft ที่เรียกบอสตาได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมมาที่นี่เพื่อทำลายหัวใจเพื่อเอาของนะครับ โดยของที่มันจะ drop เนี่ยก็มีทั้งปืน และก็ของสวมใส่อีก ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังไว้อย่างหนึ่งนะครับ คุณห้ามทำลายหัวใจถึงสามดวง ห้ามเด็ดขาด ย้ำว่าเด็ดขาด เอาละครับทุกคน เวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ก็นั่นแหละครับ ตามสภาพที่เห็น งั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขอใช้โปรเอาละครับทุกคนผมก็ชนะบอสตาได้แล้วนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ใช้โปรด้วย เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปเลยนะกันนะครับ ถ้ามันไม่สนุกยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลย ถ้าไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็ขอไปเลยนะครับ บาย